สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า หมอครับ ถ้าขนขึ้นตามตัวเยอะๆ ควรทำอย่างไรครับ ควรไปหาหมออะไร เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนไหมครับ ผมอายุเพิ่ง 18 คำตอบก็คือ คนไข้ที่ถามนี้เป็นเด็กผู้ชายนะครับ อายุ 18 ปีเองครับ อยู่ในช่วงที่กำลังมีการเจริญเติบโตลักษณะภายนอกของอวัยวะเพศชายนะครับ ซึ่งหมอคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงเรียบร้อยแล้ว มีกล้ามเนื้อลักษณะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ มีอวัยวะเพศชายที่สมบูรณ์ แล้วก็มีขนขึ้นที่บริเวณอวัยวะเพศ แล้วก็รักแร้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลักษณะทางเพศของคุณผู้ชายของเด็กผู้ชายอายุ 18 ปกติทุกอย่างหมดเลย มีเพียงแต่ขนขึ้นเยอะอย่างเดียวนะครับ ก็น่าจะไปพบคุณหมอผิวหนังก่อนครับ เพื่อดูว่าลักษณะขนที่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นขนปกติใช่ไหม เพียงแต่ว่ามันขึ้นเยอะอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แล้วดูลักษณะบริเวณของขนที่ขึ้นด้วยครับว่าขึ้นบริเวณไหน ขึ้นบริเวณใบหน้าเยอะ หรือขึ้นบริเวณแขนหรือขาหรือหลังนะครับ แต่จากคำถามนี้น่าจะขึ้นบริเวณตัวเยอะใช่ไหมครับ ก็ควรจะไปพบคุณหมอผิวหนังก่อนอย่างที่หมอได้บอกไปนะครับ แต่ถ้ายังสงสัยว่าลักษณะขนที่ขึ้นมามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนทางเพศหรือเปล่า ก็ไปเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนได้ครับ เช็คดูว่าฮอร์โมนเพศชาย โดยเฉพาะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ ฮอร์โมนเพศชายจะเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ ส่วนฮอร์โมนเพศหญิงจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน นอกจากนี้ยังมีฮอร์โมนชนิดอื่นๆอีก ซึ่งอาจจะมีผลของการที่มีขนขึ้นด้วยนะครับ ยังไงก็ไปพบคุณหมอผิวหนังครับ ให้คุณหมอผิวหนังตรวจดูก่อน และคุณหมอจะตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งครับว่าควรจะตรวจฮอร์โมนอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ อีกอย่างที่หมออยากถามเพิ่มเติมนะครับ ว่าต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับ ว่ามีอาการอะไรที่ผิดปกตินอกเหนือจากการที่มีขนขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่า ลักษณะการเจริญเติบโตของอวัยวะทุกอย่างในร่างกายเนี่ยปกติไหม อุจจาระปัสสาวะปกติไหม การกลืน การขับถ่าย ต่อมเหงื่อต่างๆที่ออกมาเวลาออกกำลังกายปกติไหม ส่วนสูงสูงได้ปกติหรือเปล่า สัดส่วนในร่างกายทุกอย่างปกติดีหรือไม่นะครับ สุดท้ายก็อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้นะครับ ต้องลองเช็คดูว่ากรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยมีขนขึ้นเยอะอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าขนขึ้นตามปกติแล้วไม่ได้มีผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน หมอยงคิดว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจก็ได้นะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอจากใจหมอย้งครับ